พี่ผมจะปล่อยคอนโดให้ชาวต่างชาติเช่า ผมจะต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
กรณีที่มีผู้เช่าเป็นชาวต่างชาติ ข้อสำคัญเลยนะครับ เจ้าของคอนโด คุณจะต้องแจ้งให้ทางตม.ทราบภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากมีคนต่างชาติเช่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันสะดวกมากเลยนะครับ ในการที่จะแจ้งอ่ะไม่จำเป็นต้องไปด้วยตัวเอง ไปด้วยตัวเองก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ง่ายที่สุดก็คือแจ้งผ่านออนไลน์นะครับ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของ www.immigration.go.th นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมก็จะมีเอกสารอยู่ 2 ส่วน นะส่วนหนึ่งคือส่วนของเจ้าของห้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเป็นชาวต่างชาติที่เป็นผู้เช่า ของทางเจ้าของห้องก็คือมีสำเนาทะเบียน บ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับ หนังสือสัญญาเช่านะครับ แล้วก็ตัวสำเนาโฉนด ครับ ส่วนของตัวผู้เช่าที่เป็นต่างชาติก็เป็นคือ สำเนาของตัวพาสปอร์ตนะครับ ซึ่งมีรูปนะครับ แล้วก็ที่อยู่ นะฮะของพาสปอร์ต แล้วก็สำเนาของตัวหน้าที่เป็นวีซ่านะครับ พร้อมกับหน้าที่เป็นมีสแตมป์ของการเข้าเมืองมานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือออนไลน์เข้าไปนะครับ แล้วก็แจ้ง ผ่านทางตม.นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องเตรียมเอกสารที่เราแจ้งเนี่ยนะครับ ส่งให้กับทางนิติของคอนโด เพื่อให้เขาเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนที่สำหรับผู้ที่ลงทุนซื้อคอนโด แล้วก็มีผู้เช่าเป็นต่างชาติ อย่าลืมนะครับ ต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมง สำหรับคนที่อยู่ในเขตกทมก็คือแจ้งที่ตรงแจ้งวัฒนะนะครับสตมที่แจ้งวัฒนะ แต่ส่วนที่อยู่นอกเขตกรุงเทพมหานคร คุณแจ้งได้ที่สน.คือสถานีตำรวจได้เลย นะครับ อันนี้คือข้อปฏิบัติต้องทำนะครับ อย่าลืม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ